ลูกค้าปลูกผักนะครับเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับเฮาก็สิไปไถลงไร่นาให้เบิ่ง
กินน้ำมันหลายบ่ครับเนี่ย
คันแปลงนี้เนาะมื้อหนึงใส่อยู่ประมาณ สามสี่ ไร่หมดน้ำมันประมาณสามร้อยนึงเด้ถังหนึงก็สิเหลือๆแล้วครับนี่แล้วครับ ก็สิเอาหม้องที่นาหม้องหั้นก็เป็นแปลงปลูกผักเฮ็ดแปลงใหญ่ๆอันนี้อันนี้คือพื้นที่มันจำกัดไว้แล้วนี่นะ นี่แหละครับวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาเกษตรกรภาคอีสานบ้านเฮานะครับเป็นเกษตรผสมผสานต้องหาตัวซอยครับต้องหาเครื่องจักรกลทุนแรงนะครับที่ใส่จอบใส่เสียมใส่บักจกบ้านเฮานี่บ่ไหวแล้วครับซ่าครับต้องหาเครื่องจักรกลและเทคโนโลยีเข้ามาซอยนะครับตามยุคตามสมัยว่ากันไป นะครับถ้าเฮาไปชมรถกันครับผมรถเฮาก็อยู่ทั้งหลังรถเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเฮาเสียรถลง ครับนะเดี๋ยวไปเบิ่งพื้นที่ที่เฮาสิเฮ็ดจักนิดนึงก็ได้ นะครับ นี่พื้นที่ของเฮาสิไถนะครับให้กับลูกค้าเบิ่งนะครับ จากพื้นที่ที่มันเป็นแบบนี้ละ แต่ว่ามันสิออกมาหน้าตาเป็นจังได ส่วนอุปกรณ์นะครับทุกอย่างสิบ่ได้ขันน็อตใส่สลักหมดทุกตัวทั้งล้อทั้งหยัง อันนี้เป็นขั้นตอนไถไอ้ไถเสร็จไปพ่วนพ่วนเสร็จก็ไปยกแปลงนะครับอ่า อ่ะวันนี้สิไปปั้น เวลาไอ้สตาร์ทไอ้บ่ต้องกระชากนะดึงค่อยๆก็ติดแล้วรถ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เฮ็ดแปลงผักขึ้นในเบื้องน้อยๆคันสิเอาแปลงใหญ่เลยก็แล่นแค่สองขอบสองริมกลางบ่ต้องแล่นล้อดำหน่อยมาใส่ข้างหลังเบื่อเฮาสิยกแปลงครับคันใส่ล้อใหญ่เอายกแปลงขึ้นแล้วมันสิไปเหยียบแปลงเขาลงคือเก่าเพราะมันกว้างกว่าใบสาด ครับมาแล้วแล้วบัดนี้สิเปิดฟางโค่นขึ้นนะครับเพื่อสิสาดดินออกเปิดปีขึ้นข้างเดียวก่อนผมสิย่างริม ย่างริมนี่เปิดข้างเดียวบ่ให้มันสาดออกพุ่นย่างกลางยังเปิดขึ้นเป็นสอง มีหยังสอบถามเพิ่มเติมบ่ไอ้
กินน้ำมันหลายบ่ครับนี่
ถังหนึงจริงๆนี่คันแปลงนี่เนาะ ถังนี้มันบรรจุได้ สามจุดห้า ลิตรแต่ผมเห็นลูกค้าคอมเมนต์มานะครับมือหนึงใส่อยู่ประมาณ สามสี่ ไร่หมดน้ำมันประมาณสามร้อยนึงเด้แต่ส่ำนี้มันก็ถังหนึงก็สิเหลือๆแล้วครับนี่แล้วครับถังหนึงกันซ้ำให้ซ้ำนี่ โอ้ยอิสราเอลโอ้แต่สิลงมาบ้านบ่
ครับ
เดี๋ยวปีเราลงมาอยู่บ้าน
ห้าหกเดือนนี่
โอ้บัดตอนนี้ก็สิมาเฮ็ดสวนที่กี่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศ
ครับ
ถือสาโดนบ่
หลายเดือนอยู่ครับ
หลายเดือนอยู่
แต่ว่าข้อยเห็นมันตั้งแต่อยู่อิสราเอล
อ๋อเบิ่งอยู่พุ่นเอาเบิ่งฮอดพุ่นเบิ่งได้อยู่บ่
เบิ่งได้ครับ
โอ้เบิ่งได้คือกันว่าแต่มีเน็ต
ครับ
<laughs> บ่มีแนวสอนแล้วเนาะ <laughs> คันบ่เข้าใจก็จังโทรถามผมก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะนะครับหรืออาจจะติดตามในช่องทาง YouTube เบิ่งเรื่อยๆก็ได้คือกันนะครับว่าการใช้งานจังไดมีคนเห็นมีคนสนใจหรือนั่นก็ติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับหา YouTube นะครับของเกษตรพอดีแฟนเพจ Facebook ของเกษตรพอดีแอดไลน์นะครับมีไลน์อยู่บาร์โค้ด อยู่รถนะครับอ่าเป็นไลน์ของเกษตรพอดีนะครับส่วนเบอร์ทั้งเบอร์เซลเบอร์แอดมินจะอยู่ใต้ลิงก์ของ YouTube นะครับสามารถเรียกโทรหรือสอบถามได้เลยหรือสอบถามผมก็ได้คันมันเป็นอาการนั้นอาการนี้ผมก็จะให้สร้างโทรกลับทีนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากไปเพียงเท่านี้เนาะครับผมก็ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับผม